หน้าที่ใหม่ให้ส่งเสริม ศึกษาเดิมเป็นเรียนรู้ กศน.ไม่คงอยู่ เปลี่ยนให้รู้ สกร.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางปลาม้า ภายใต้การบริหารงานของนางสมควรวงแก้ว ในเดือนมิถุนายนปีงบประมาณ 2566 มีการดำเนินงานดังนี้ 2 มิถุนายนจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสกร.อำเภอบางปลาม้าห้องสมุดประชาชนและฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 14 มิถุนายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบางปลาม้าเข้าร่วมงานโอเพ่นเฮาส์และพิธีเปิดป้ายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ณบริเวณด้านหน้าอาคารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 19 มิถุนายน ประชุมบุคลากรประจำเดือนมิถุนายน 2566 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางปลาม้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4-13 มิถุนายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบางปลาม้าพร้อมด้วยข้าราชการ นิเทศกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทั้ง 14 แห่ง 15 มิถุนายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบางปลาม้าพร้อมด้วยครูกศน.ตำบล และอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมโครงการพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน.ณ ห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมวาสิทธีซิตี้โฮเทลจังหวัดสุพรรณบุรี 26 มิถุนายน จัดกิจกรรมสร้างการรับรู้เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดพร้อมกันในพื้นที่ทั้ง 14 ตำบลของอำเภอบางปลาม้า 27 มิถุนายน จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้และศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสารพีตำบลจอมปลวกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม 29-30 มิถุนายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบางปลาม้าพร้อมด้วยข้าราชการและครูกศน.ตำบล 14 ตำบล เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning ของสำนักงานสกร.จังหวัดสุพรรณบุรี ณ โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์จังหวัดสุพรรณบุรี งานการศึกษาต่อเนื่อง 13 และ 16 มิถุนายน จัดโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย 30 คนจำนวน 2 หลักสูตร ประกอบด้วยหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่และหลักสูตรการปลูกผักในกะละมัง 19 และ 22 มิถุนายน จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย 58 คนจำนวน 2 หลักสูตร ประกอบด้วยหลักสูตรการดูแลสุขภาวะและสุขอนามัยสำหรับผู้สูงอายุและหลักสูตรลูกประคบสมุนไพร 20 มิถุนายน จัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชนฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย 36 คนจำนวน 2 หลักสูตร ประกอบด้วยหลักสูตรการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนและหลักสูตรการบริหารจัดการขยะ งานศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนดำเนินการระหว่างวันที่ 9 ถึง 29 มิถุนายน ประกอบด้วยชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป 2 หลักสูตรจำนวน 3 กลุ่ม เป้าหมาย 42 คนทำได้ 45 คน หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง 21 หลักสูตรจำนวน 42 กลุ่ม เป้าหมาย 154 คนทำได้ 293 คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนร่วมกับครูกศน.ตำบลและครูอาสาสมัครประจำตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลมะขามล้ม ตำบลจระเข้ใหญ่และตำบลบางใหญ่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบลให้กับนักศึกษากศน.ตำบลจระเข้ใหญ่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาดณตลาดนัดบ้านจระเข้ใหญ่ตำบลจระเข้ใหญ่ งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ 3 มิถุนายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบางปลาม้าพร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรกิจกรรมจิตอาสา และปลูกต้นไม้ประจำชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณวัดสวนหงส์ตำบลบางปลาม้า และร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลณหอประชุมอำเภอบางปลาม้า 6 มิถุนายน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบางปลาม้าพร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากร ร่วมกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติณวัดน้อยตำบลโคกคราม 9 มิถุนายน เข้าร่วมโครงการ สุพรรณบุรีรวมใจอนุรักษ์แม่น้ำคูคลองลดมลพิษในแหล่งน้ำ เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกและจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนที่มาร่วมโครงการณโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 2 ตำบลโคกคราม 23 มิถุนายน เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันดินโลก ของอำเภอบางปลาม้า และเข้าร่วมการประเมินกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี 2566 ประเภทตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหมี่ตะลุ่มตำบลมะขามล้ม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางปลาม้า ยังคงมุ่งมั่นที่จะดำเนินการขับเคลื่อนงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทั่วถึงและมีคุณภาพต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ